สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเกม Arena Breakout แต่ว่าอยู่ใน patch beta นะครับหรือซีซั่นถัดไปนั่นเองที่จะมีการอัปเดตเร็วๆนี้นะครับ ที่เราเห็นนะตอนนี้เลยนะครับก็จะมีการจัดล็อบบี้ก่อนเริ่มเกมใหม่นะครับก็จะได้ล็อบบี้เท่ๆแบบนี้มาเลยนะฮะ เป็นการสุ่มตีเล่นนะครับ พอเราเข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าแผนที่ไร่นี้มีขนาดเล็กลงกว่าเดิมนะครับโดยมีจุดเกิดและทางออกแค่สองฝั่งเองนะฮะที่เราเห็นแผนที่เล็กขนาดนี้เนี่ยผมคาดการณ์ว่านะครับเขาย่อแผนที่ให้มีขนาดเล็กลงเพื่อรองรับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่าเฮ้ยรูปแบบการเล่นเกมของ Arena Breakout เนี่ยจุดกลาง map อาจจะเป็นจุดเดือดหรือว่ามีตู้เซฟและทางออกจะอยู่อีกฝั่งอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งทำให้ผู้เล่นใหม่นั้นเข้าใจระบบเกมง่ายขึ้นนั่นเองนะครับจากที่ผมลองเล่นดูเนี่ยจุดเกิดจะมีสามจุดด้วยกันนะครับบนกลางแล้วก็ล่างนะแล้วสามตี้หรือว่าสามทีมเนี่ยก็จะถมเข้าตรงกลางนะหรือใครไม่อยากบวกก็ล็อกขอบสามารถออกทางออกได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดย Red Potion รับเติมเกมออนไลน์ ยิ่งเป็นเกม Arena Breakout นะครับบอกเลยว่าโคตรถูกถ้าเป็นเซฟเนี่ยแค่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเองนะครับแล้วยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับและไม่ต้องห่วงว่าวันหยุดจะไม่ได้เติมเลยครับเพราะว่าร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวนะครับแล้วยังมีบัตรเติมเกมต่างๆจำหน่ายอีกด้วยนะหากคนไหนสนใจก็สามารถ inbox ได้ที่เพจหรือว่าแอดไลน์ Red Potion ได้เลยโอเคเราไปลุยกันเลยนะ โอ้โหมาถึงปุ๊บก็โดนยิงปั๊บเลยโดนยิงแขน อันนี้น่าจะเป็นบอทนะฮะดูดิ แต่ว่า damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าแขนเนี่ยสีส้มไปทั้งสองข้างแล้วนะครับทุกคน ก็อาจจะเป็นการบอกว่าเฮ้ยคุณโดนโจมตีที่แขนนะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าลงปิดกั้นใน patch ปัจจุบันเนี่ย โดนบอทยิงทีคือแขนดำเลยนะครับทุกคน โอเคมีเสียงปืนขึ้นข้างหน้านะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งไปตรงเสียงปืนนะ อัดยาแก้ปวดสองเม็ดนะฮะการโดนยิงขาหักนะ แล้วตรงนี้มันข้ามไปได้ไหมเนี่ยเออน่าจะข้ามไม่ได้นะครับ ต้องวิ่งอ้อมนะ เหมือนเขาจะบังคับให้เข้าไปตรงกลางก่อนถึงจะออกด้านข้างได้นะครับ ก็ถ้าเข้ากลางเนี่ยก็น่าจะเจอกับกลุ่มบอทนะครับ น่าจะเป็นการป้องกันไม่ให้ผู้เล่นใหม่เจอผู้เล่นที่ สมัคร ไอ ดี ใหม่มาเล่นแล้วตลบหลังอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งไปดูตรงที่เขายิงกันอยู่นะ โอ้ใส่กันยับเลย เฮ้ยนี่มันคนนี่หว่า เฮ้ยสับแม็กอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง เอามีดได้ปะ <laughs> โอ้ว่าจะลองเอามีดซะหน่อยนะฮะ เดี๋ยวสับแม็กเล่นละกันนะครับ นี่เป็นจุดเกิดของเขาแน่เลย นี่ไง ตี้หนึ่งนะครับ น่าจะเป็นตี้คนนะ แล้วการที่มีแบบเล็กอย่างนี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมว่ามันเล่นง่ายนะแล้วเข้าใจง่ายด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างแพทปัจจุบันเนี่ยกว่าจะถึงทางออกนี่คือวิ่งอ้อมโลกกันเลยทีเดียว นำซ้ำไม่ถึงทางออกเลยซ้ำนะฮะตุยก่อน ยังไงเขามี dog tag ด้วยนะครับเป็นตัวละครเลเวลหนึ่งอ่าเขาก็น่าจะมา test beta เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเก็บของเขาไปขายเลยนะฮะ ขายใน patch beta เลยครับสำหรับของใน patch beta นะครับจะถูกรีทั้งหมดหรือว่าถูกลบทิ้งทั้งหมดนะ ส่วนใน patch หน้านี้ผมไม่ชัวร์ว่า beta เขาจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะฮะอย่างตอนเกมเปิดตัวมาใหม่ๆเนี่ยผมลงทะเบียนไม่ทันนะอย่าง patch ปัจจุบันหรือว่า patch ตอนเปิดเกมมาเนี่ยใครที่เล่น beta นะครับก็จะมีฉายาพิเศษให้นะแล้วก็เวลตัวละครสามสิบเลยนะครับในเวอร์ชั่นเต็มนะ แผนที่เล็กขนาดนี้ผมว่าของฟาร์มเนี่ยก็น่าจะมีไม่เยอะนะครับวิ่งสำรวจกันเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวนะใครเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นกลุ่มบอทนะครับ แล้วเวลาเล่นจริงๆเนี่ยยิงหัวยิงตัวไปได้นะครับทุกคนบางคนนี้เกาะหกหมวกหกนะลากไม่ลงนะฮะต้องยิงขาอย่างเดียวนะ ถ้าไม่มีหมวกมีเกาะถึงจะยิงตัวและหัวได้นะครับ อ่าลองฟาร์มดูก่อนนะครับว่า beta นี่มีอะไรเด็ดๆหรือว่าเจ๋งๆบ้างนะ ส่วนแผนที่ใหม่นี้นะครับเออผมขอเรียกว่าแผนที่เก่าอัปเกรดแล้วกันนะครับเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงแค่เล็กน้อยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวขอฟาร์มดูของในบ้านก่อนนะครับ ว่าเขาจะให้อะไรเด็ดๆสำหรับผู้เล่นใหม่หรือเปล่านะฮะ ชั้นล่างก็ไม่ค่อยมีของเท่าไหร่นะครับอ่ะดูในกระเป๋านี้หน่อยแล้วกันอันนี้อยู่ข้างๆทางออกเลยนะครับ อะไรเนี่ย อ๋อเชือกนะครับแล้วก็กุญแจเฮ้ยได้กุญแจด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะ กุญแจแสนสามเลยเหรอเฮ้ย beta ทำไมกุญแจมันแพงจัง สำหรับของใน beta ที่แพงเนี่ยก็คือเป็นการตั้งราคากันเองนะครับใครจะขายเท่าไหร่ก็ตั้งขายเลยนะฮะ แล้วบางทีนะครับเล่นเบต้าเนี่ยก็ตึงเหมือนกันนะเนื่องจากเป็นผู้เล่นระดับมืออาชีพมาเล่นนะฮะ แล้วในบ้านกลางแมปนะครับผมจะบอกว่ามีเซฟใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูเซฟกันเลยนะครับเซฟนี้จะอยู่บนชั้นสองนะครับ นี่ครับทุกคนอยู่ห้องนี้นะปกติแล้วห้องนี้จะถูกล็อกไว้นะฮะ นี่ครับตู้เซฟ มีให้ปลดล็อกด้วย เอ่อมีเสียงดังหกสิบวินะครับซึ่งบ่งบอกว่าเฮ้ยมีคนกำลังเปิดเซฟนะ โอ้โห ผมว่าน่าจะมันเอาเรื่องนะเนี่ยศัตรูก็น่าจะได้ยินเสียงเซฟนะครับ แล้วในระหว่างรอเซฟเปิดเนี่ย ผมเก็บกระสุนไปขายดีกว่านะฮะ ถอดกระสุนออกจากแม็กเพื่อเอาไปขายนะฮะ เบต้าไม่มีตังค์นี้ก็เล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องใช้ตังค์ซื้อของเหมือนกันนะ แล้วตอนนี้เซฟปลดล็อกแล้วนะครับเปิดดูกันว่าในตู้เซฟนี้มีอะไรหรือเปล่า นี่คือตู้เซฟลับนะครับทุกคน อะไรเนี่ย โอ้ ที่วัดไข้นะครับทุกคน เดี๋ยวฟาร์มของก่อนนะ อันนี้ พี ซี ประจำบ้านนะครับผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่ฟาร์มนะถ้ามีเครื่องหมายคำถามแบบนี้ให้ทำการกดค้างที่ไอเทมนะครับเขาก็จะเปิดรูปมาให้เราเห็นนะ นะครับตามตู้ล็อกเกอร์นี้ฟาร์มได้หมดเลยนะครับ บางทีผู้เล่นใหม่ไม่รู้ว่าจะฟาร์มตรงไหนบ้างนะ เราสามารถกดค้างไว้เพื่อดูราคาของได้นะฮะเลือกเอาของที่มีราคาแพงนะ แต่ถ้าหาไม่เจอก็เก็บทุกอย่างเลยนะครับสามารถเอาไปขายทำกำไรได้นะครับ มีกุญแจด้วยนะกุญแจนี่ ห้าพัน นะครับ เดี๋ยวขอเอาของที่มีราคาถูกทิ้งแล้วกัน เพื่อจะได้เก็บกุญแจนะฮะ อะไรวะ เปิดเซฟไม่ได้ต้องนั่งหรือเปล่าเนี่ย มือหยิบไม่ถึงนะครับเอายังไม่ถึง เดี๋ยวขอขยับนิดนึง เปิดผิดตู้นะฮะ โอเคตู้สุดท้ายไม่มีอะไรนะครับ อันนี้กระเป๋านะฮะอันนี้ก็เปิดได้นะครับ มีมือถือหรือเปล่าเนี่ย โทรศัพท์นะครับโอเคของเต็มแล้วนะ และช่วงท้ายเกมใน map ผู้เล่นใหม่นะครับ จะมีพวก sniper เพียบเลยนะครับ นี่ครับ Mosin นี้อย่างเยอะเลยนะ เหมือนกับว่าเขา drop มาให้ผู้เล่นได้เล่นทุกอาวุธเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนกลหรือว่า sniper นะ นะครับเป็นผู้เล่นใหม่นี่หัดยิงชิวๆได้เลยนะ กล่องนี้มีอะไรเนี่ย แล้ว scope นะครับ มีการขยายนิดหน่อยนะ เหมือนเพิ่มความสมจริงเข้าไปอีกนะครับ ใครที่มาหัดเล่นเกม Arena Breakout นะครับ ถ้าอยู่ถึงท้ายเกมเนี่ยก็หัดยิง snipe แบบชิวๆแบบนี้ได้เลยนะ ยิง bot นี้มันยิงยากกว่ายิงคนอีกนะทุกคน แล้วใครที่มาเล่น beta เนี่ยก็จะเจอท่าตุยแปลกๆนะ อย่างเช่นคนนี้นะฮะ อาจจะยังเป็นเวอร์ชั่นที่ ยังไม่สมบูรณ์นะครับ เขาก็อาจจะยังอัปเดตอยู่นะ ก็ต้องรออัปเดตกันไปนะครับว่า patch จริงเนี่ยจะตุยแบบนี้หรือเปล่านะ เออแล้วชุดของ bot เนี่ยก็มีการเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับทุกคน เปลี่ยนชุด bot ใหม่นะ ผมว่ามี skin ใหม่มาแน่นอนนะฮะ เฮ้ย นี่มันผู้แฝงตัวหรือเปล่า แล้วเวลาจบเกมนะครับเขาก็จะมีบอกว่าเฮ้ย เราไปที่ไหนมาบ้าง แล้วเจอของอะไรดีๆที่ไหนบ้างนะฮะ บอกละเอียดแบบนั้นเลยนะครับทุกคน สามารถแคปรูปตอนวิ่งฟาร์มให้เพื่อนดูได้เลยนะ อย่างเกมก่อนหน้านี้ผมเจอกุญแจใช่ไหม นี่ครับเขาก็จะบอกว่าเฮ้ย คุณเจอกุญแจตรงนี้นะ เราสามารถแคปรูปนี้ไปให้เพื่อนชมได้เลย รวมถึงจุดที่เราคิวศัตรูนะครับ เราสามารถจิ้มหรือว่าเลือกช่วงเวลาที่แสดงได้เลยนะครับว่าจะโชว์อะไรนะ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ patch beta หรือว่า patch ใหม่นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับ